สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่กับหมุนขวดปลาลูกโป่งน้ำนะครับปกติเราจะปาไข่นะฮะแต่เขาบอกว่าไข่เอาไว้ต้มกินหรือเอาไปทอดกินดีกว่าเอาตัวอย่างให้ดูกันเลย เดี๋ยวคนไม่เข้าใจ ตัวอย่างปลาลูกโป่งน้ำไงเกมมันจะหมุนหมุนขวดปลาไข่อะไรแต่วันนี้ก็คือจะมีเจ็ดช่องคนเล่นจะเจ็ดคนนี่เจ็ดคนพวกนี้นะแล้วก็จะหมุนปึ๊บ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 ปลายขวดเนี่ยไปอยู่ตรงใครให้หยิบลูกโป่งน้ำนะครับแล้วก็ขว้างเลยอย่างนี้ จะมีกรรมการคอยบอกนะฮะว่าให้หยุดแล้วคนเล่นที่วิ่งหนีไปเนี่ยจะต้องหยุดส่วนคนขว้างเนี่ยจะอยู่ได้แค่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้เท่านั้นห้ามออกสองเท้าเลยนะห้ามยกขาแต่ส่ายเอวได้ อ่าเดี๋ยวลองขว้างพี่เติ้ลให้ดูนะ ปึ๊บอ่าอย่างเงี้ย ถ้าโดนพี่เติ้ลจะเสียหนึ่งคะแนนถ้าไม่โดนพี่นุเสียหนึ่งคะแนนถ้าใครเสียแต้มเยอะที่สุดจะต้องโดนลงโทษโดยการบูชายัญครับ
เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิแล้วถ้ามาเส้นนี้
ถ้าเกิดว่าตรงกลางเส้นเนี่ยเอาด้านขวาของคนที่อยู่ตรงช่องนั้นๆน่ะสมมติพี่นุอยู่เลขสองอย่างนี้พี่นุต้องรับผิดชอบไปเข้าใจนะผู้เล่นกันมีพี่เติ้ลพี่นุพี่นุคุงน้องออนน้องเกตอีคิวจูเนียร์พร้อมไหมเข้าใจกติกานะเล่นจริงไม่มีอ่อนนะโอเคมาเริ่มเลยมาเข้าที่ รอบนี้นะฮะเราจะทำการลองก่อนเพราะว่าน้องใหม่หลายๆคนเนี่ยยังไม่เคยเล่นเดี๋ยวจะไม่เข้าใจพี่นุจะเป็นคนหมุนนะของใครเลขอะไรรู้แล้วนะพี่นุเลขสามนะฟึบ
ปั๊บหยุดหยุด อ่า แทบลืม
นี่เนี่ยแกแย่งฉันหมดอ่ะ
ขว้างเลยเอาขว้างใครเอายังไม่ขว้างเลยอ่ะ
เอาเฮ้ยมันจะขว้างอะไรอ่ะ
ลองไงรอบทดลองไง
เอาเล็งกู
รอบนี้เอาจริงนะเราจะหมุนตั้งแต่เบอร์หนึ่งนะหมุนครับ
เอาละครับ
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งไปแล้วอ่ะ สาม
พี่หนู
หยุดหยุดตอนแรกคือวัดใจว่ามันไม่ใช่กูแน่ๆแต่ที่ไหนได้เต็มๆเลยเอาน้องใหม่เลยดีกว่าน้องออน
อย่าทำร้ายกันเลย
น้องออน โดนด้วยน้องออนลบหนึ่งคะแนน
บอกให้ออกมาออกมา
เนี่ยเห็นไหมมันแล้วแต่กลยุทธ์ของแต่ละคนถ้าเมื่อกี้มันไม่ใช่พี่นุอ่ะพี่นุรอดเลยนะ อ่าต่อไปรอบสองนะคนที่โดนนะน้องออนจะเป็นคนหมุนนะ วิ่งก่อนได้นะ
เอ้าได้เหรอ
โอ้ยไม่โดนพี่นุคุงนะครับฟางพี่จูเนียร์ไม่โดนนะครับลบหนึ่งคะแนน ตาที่สามพี่นุเองนะครับ
หยุด
เนี่ยพอมันนี้มันเบรกปุ๊บ
รีบเกินไปพี่นุคุงนะสองตานะคว้างไม่โดนเลยพี่นุคุงลบสองนะครับเมื่อกี้นะครับพี่นุคุงนะรีบเกินนะคือใกล้ๆนี่ไม่เห็นนะหูตาไม่ดีแล้วนะพี่เติ้ลหมุน
สองตาติด อย่างเงี้ย
ตาพี่เติ้ลหมุนนะครับ
โอ้อันนี้ไม่รู้เลยว่ะ
ตาเมื่อกี้นะจูเนียร์ได้คว้างเป็นครั้งแรกนะครับแต่ว่าคว้างพลาดนะครับ อี คิว ใช้วิชาตัวเบาหลบ
รอดไป
ต่อไป อีคิว
ไอคิวหมุนนะครับ
หมุน
เฮ้ยมันหมุนเบาด้วยว่ะ
เฮ้ยใครวะใครวะ เดี๋ยวเบอร์สองใครอะ
เอาอีกแล้วเหรอเรา
เอาละครับเมื่อกี้นะฮะ อี คิว หมุนอันนี้วิ่งก่อนเลยกลัวสุดท้ายเป็นตาของตัวเองแล้วอะคว้างไม่โดนลบสองเท่าพี่นุคุงนะ
วิ่งกันหมดวิ่งกันหมด ผมว่า
แล้วตอนนี้เหลือแค่สองตานะ
เออ
สองตานี้ถ้าสองคนที่เสียคะแนนมีโอกาสโดนบูชายันสูง
ใช่ครับหรือจูเนียร์อาจจะโดนอีกรอบนึงอาจจะเป็นสามสองสอง
อ่ะเกตหมุนเกตหมุน
วิ่งก่อนได้ไหมให้เบาเลยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยตัวเองตัวเอง
ไอเนี่ยนะเนี่ย เดินไปใกล้เดินไป
ตามเมื่อกี้นะครับเกตหมุนตัวเองได้ขว้างโดนจูเนียร์ทำให้ตอนนี้จูเนียร์คะแนนตีตื้นมาเป็นสองคะแนน
จูเนียร์ สองคะแนน
สามคนนี้คือ
สองหมดรอดแล้ว
อย่างนี้รอดละ
จะโดนอีกสักรอบก็ไม่ไปไหน
อ่าโอเค โอ้โห
โอ้
ขว้างพี่เติ้ลแล้วเมื่อกี้ไม่โดน
จะโดนได้ไงผม
ก็ลบหนึ่งคะแนนก็จบแล้วไงมันยังมีคนอีกสามคนที่เท่ากันดังนั้นสามคนนี้ต้องมาเล่น อ่าอยู่เลยเลือกเลขเลยสามคนนี้มีคะแนนเท่ากันนะครับพี่นุกุงจูเนียร์แล้วก็น้องออนนะครับดังนั้นต้องมีเกณฑ์ตัดสินนะครับเดี๋ยวพี่เติ้ลเป็นคนหมุนนะครับแล้วก็ช่องเขาจะมีแค่สอง หนึ่งแล้วก็เจ็ดนะฮะถ้าไม่ใช่สามช่องนี้คือหมุนใหม่นะ
จะคว้างพี่เนอะหมุนเต็มอัตรานะครับ เฮ้ย เฮ้ยเอาเลยเว้ยเย้ยเหยียบเส้นดิ
พี่นุคุงหลบได้นะทำให้จูเนียร์เนี่ยโดนลงโทษนะเนื่องจากจูเนียร์มีสามคะแนนคนเดียวอ่ะไปดูการลงโทษของจูเนียร์กันเลยครับผม เมื่อวานถ่ายอยู่ดีฝนตกหนักทำให้เราถ่ายไม่ได้นะฮะเลยจะมาลงโทษกันวันนี้นะครับก็คือพี่จูเนียร์เนี่ยจะต้องมายืนตรงนี้นี่นะฮะแล้วจะโดนบูชายัญซึ่งคนที่จะปาก่อนก็คือน้องออนมีการเป่ายิงฉุบอะไรกันเรียบร้อยแล้วก็คือน้องออนคนที่หนึ่งถ้าน้องออนเนี่ยปาไม่โดนพี่จูเนียร์น้องออนจะต้องมายืนแทนแล้วคนต่อไปเข้ามาปาคนสุดท้ายจะเป็นน้องเกตถ้าน้องเกตคนสุดท้ายปาไม่โดนจะต้องไปยืนแล้วให้พี่จูเนียร์เนี่ยกลับมาขว้าง โอเคปะ
ว้าวโดนแน่นอน
จะนับ
นับหนึ่งถึงร้อย
นานเกิน
หนึ่งสองสามเอาเลยครับ
อุ้ยกลางหลังเลยครับ
อุ้ยตรงนี้เลยอะ
สุดยอด
น้องออนบอกว่าตะกี้ขาเลยขอใหม่ฮะฮะฮะ
อ่าน้องออนได้ไปแล้วนะครับ
เฮ้ยรอดเลยรอด
รอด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 คนที่สองเป็นพี่นุคุงนะฮะพี่นุคุงจะได้ไปยืนแทนน้องจูเนียร์หรือเปล่า
เฮ้ยอย่างเงี้ยมันโดนอยู่แล้วแต่เราต้องเอาความแรงไง
เอาแค่โดนเอาแค่โดนตอนแรกบอกมึงเล็งหัวพี่อะ
เดี๋ยวพลาด
คนที่สามเป็นพี่นุเองนะครับพร้อมครับ
ผิดกติกาเฮ้ย
เอาเว้ย
หัวดีกว่าเลยหัว
ไม่มีใครเปลี่ยนจูเนียร์แล้วมันจะสนุกหรอ
สงสารน้องมันโดนสองทีแล้ว
หนึ่ง สอง สาม
เจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน
กะไทยทอยเลยเมื่อกี้เหลือใครวะ
ถ้าเกตคว้างไม่โดนเนี่ยพี่เติ้ลต้องกลับมาคว้างเกตนะ
เอาหน้าเลยได้ไหม
มึงจะใช้หน้าในการกดดันน้องไม่ได้
อะไรวะ ทำตัวเล็กก่อน
ถ้าโดนแล้วจบเลยถ้าไม่โดนต้องไปยืนนะ ไป
เดี๋ยวมันจบไปไง
ก็บอกแล้วกันเอานะ
อ่าโอเคครับการลงโทษก็เรียบร้อยไปแล้วนะฮะก็สนุกสนุกนะสรุปเกมนี้ก็ได้ยืนกันทุกคนเลยปะ
คนแพ้ไม่ได้ยืน
สำหรับเกมนี้นะฮะก็จบลงไปแล้วนะฮะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเดี๋ยวเราจะมีเกมสนุกสนุกมาฝากกันทุกอาทิตย์เลยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
โอ๊ย
อะไรเนี่ย
ไอ้นี่ไอ้นี่กว้างกูเหรอ
มันกว้างแต่ไม่แตก
มึงไม่ทันแล้ว
เฮ้ยดีนะเกือบเหยียบขี้หมานะ